รถเก๋งราคาหลักหมื่นนะครับสำหรับใครที่อยากจะหารถเก๋งซีดานไว้ใช้งานสักคันหนึ่งราคาเบาๆ สภาพสวยๆ คันนี้น่าสนใจนะครับ กับ NISSAN Cefiro เครื่อง สองพัน ครับ ปี ศูนย์สาม สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลย ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไฟไหม้หรือน้ำท่วมทุกกรณีนะครับ ภายในเขาจะเป็น two-tone นะครับ สีเทาตัดสีครีมนะครับเราก็จะมีแต่งคอนโซลกลาง พวงมาลัย แล้วก็แผงข้างประตูเนี่ยเป็นลายไม้ ให้ความรู้สึกหรูหราสไตล์ซีดาน เรียกได้ว่ามีคลาสแหละนะฮะภายในสะอาดสะอ้านเลยนะครับพวงมาลัยสี่ก้านมาตรฐานนะครับชุดเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้นะฮะได้เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลด้วยเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับเบาะนั่งหุ้มหนังสภาพเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับเจ้าของดูแลค่อนข้างดีเลย ปีกเบาะไม่ยวบ ภายในโดยรวมแล้วนะครับเอาไป เก้า เต็ม สิบ ได้เลยนะฮะสำหรับรถปี ศูนย์สาม เจ้าของเดิมดูแลได้ดีขนาดนี้ ใครหาอยู่นะฮะรถเก๋งราคาเบาๆคันนี้จัดไปฮะเอา เก้าหมื่นเก้าพัน พอคุยกันง่ายๆนะครับรับรถรับเล่มกลับไปใช้งานกันได้เลยนะครับหากสนใจคันนี้มาทดลองขับมาชมคันจริงกันได้นะสกิดมานะครับเดี๋ยวจ่าจัดให้